ทำน้ำพริกปลาทู
ทำอะไร น้ำพริกปลาทู
ค่ะ
ต้องทำยังไงครับน้ำพริกปลาทูต้องทำยังไงก่อนครับ
อันนี้ทอดปลาทูค่ะทอดปลาทูนึ่งก่อน
ปลาทูนึ่ง
อ่าแล้วก็อันนี้ปลาทูเค็ม
ปลาทูนึ่งด้วยปลาทูเค็มด้วย
บ้านนอก ค่ะค่ะค่ะ แล้วอันนี้คั่วพริกค่ะพริกที่ปลูกไว้ทางนู้นนะคะ
อ๋อ พริกปลูกเอง
ค่ะปลูกเอง แล้วผักก็มีแต่ปลูกเองอันนี้ผักติ้ว
อ๋อ ไหนห
อันันี้น้ำเต้า
วผักติ้ว น้ำเต้า
นี่อันนี้ถั่วนี่ถั่วถั่วพุ่ม
ถั่ว ถั่วพุ่มถั่วลายถั่วพุ่ม
ถั่วลายพุ่มอ่า เนี่ยเด็ดมาแค่กินค่ะพริกอ่ะเด็ดมา
นี่พริกพริกนี่พริก นี่พริกปลูกเอง
ปลูกเองนี่สะเดาอันนี้ก็ผักปรัง
สะเดา ผักปัง
อ่า
อันนี้อันนี้ตลาดมั้งนี่
อันนี้ตลาดค่ะ
อันนี้ตลาด
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ปลูก
นอกนั้นค่ะค่ะ
น้องนะ
นอกนั้นปลูกเอง
<coughs> อืม
นี่แบบเมนู
กลิ่นหอมตลบอบอวน
อ่าฉุนมากเลยนี่
<laughs> บรรยากาศ อยู่ทำกินอยู่ตามท้องทุ่งนานะครับตามกระท่อมปลายนา
ค่ะแล้วก็ฟืนค่ะนี่ไม่ต้องใช้แก๊สใช้อะไรหรอกมีฟืน
นี่ฮะแค่ปลูกต้นไม้แล้วก็มีพลังงาน
เนี่ย
อยู่ในตัวนี่ฮะ
ไม่ต้องมีแก๊สมีอะไรหรอกนี่นี่
นี่ครับ สุดยอดแล้วปรุงอาหารก็อร่อย
ค่ะ ส่วนสระก็เต็มไปหมดแล้วนี่น้ำเต็ม
อ่าให้ดูน้ำน้ำสระนนพี่น้องครับ
เต็มหมดแล้ว
นั่นนี่แหละ การ <coughs> โอ้
เห็นมากเลยพริก
สำลัก การทำเกษตรผสมผสานก็ดีแบบนี้พี่น้องครับเห็นไหม อ่าพริกเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อ
ค่ะปลูกเอง
ผักก็ไม่ต้องซื้ออะไรก็ไม่ต้องซื้อตอนนี้ที่เราซื้อคือปลาทู
เหลือจากกินเราก็แบ่งแบ่งขายบ้างเหลือจากกิน
อ่าแบ่งกินแบ่งขาย
ขายในราคาย่อมเยาห้าบาท
<coughs> ขายเพื่อแบ่งปันกัน
ค่ะ
อ่าแบ่งปันกันกิน โอเคครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้
ฉุนมากเลยพริก
ฉุนมาก
พูดไม่ได้เลย
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ